ชมท่านครับ วันนี้เรามาพูดถึงคีย์บอร์ดอุปกรณ์จำเป็นของสำหรับคนทำงานครับ ตัวนี้เป็นแบบ full size นะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นของหายากไปแล้วนะครับ คือเป็น full size เป็น combo แล้วก็ extra long battery นะครับ ใช้จนแบตก้อนเดียวลืมนะครับ เห็นไหมเขาบอก 48 มันป๊าด18 มัน แบตเตอรี่ก้อนเดียว มาพร้อมกับตัว USB นะครับ ตัวนี้เป็น wireless นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง ดูสเปคนิดนึงว่าสเปคตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มานะครับ นี่ ตัวนี้เป็น wireless นะครับ เป็น 2.4 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น wireless นะครับ ไม่ใช่เป็นบลูทูธนะ เป็น wireless ธรรมดานะครับ แล้วก็ connect กันระหว่างประเด็น สามารถ support นี่ Windows ได้หมดนะพูดง่ายๆโคมก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว แต่เขาไม่ได้เขียนนะว่าMac ได้หรือเปล่านะ นี่เขาไม่ได้เขียนนะ ผมก็ไม่กล้าการันตี ต้องไปรอกัน Mac ของเครื่องลูกสาวนะ เราก็มาเปิดดูว่า เฮ้ย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ราคาไม่แรงครับ ผมซื้อตอนโปร มีโปรให้มีโปรนี่เลิกพูดครับ ผมไม่ซื้ออยู่แล้ว อ่ะ มาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับอุปกรณ์ นี่ กล่องนี้นะครับ มาพร้อมแบบนี้ นี่ คีย์บอร์ด เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ นี่ ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมแกะแล้วเละครับ ตัวนี้มาพร้อมคีย์บอร์ด แล้วก็เป็นบลูทูธครับ โอ้ยสวยนะเนี่ย แล้วรุ่นเนี้ยมีให้เลือกนะ เป็นคีย์บอร์ดไฟด้วย แต่ว่าผมไม่เลือกนะครับ เพราะว่าผมใช้คีย์บอร์ดเกมเมอร์แล้ว ผมมีคีย์บอร์ดเกมเมอร์แล้ว พอแล้วนะครับ ผมก็เลย ตัวนี้รุ่นตัวนี้มี 2 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น Writing เป็นไฟ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเป็นบลูทูธนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่บลูทูธ ขอโทษครับ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ใช่บลูทูธนะครับ ผมลืมไป ผมติดปากไป เพราะปกติสมัยก่อนนะเราใช้คีย์บอร์ดบลูทูธเป็นหลัก นี่ มีตาคุดด้วย โอ้โห ใช้งานได้ชัวร์พาสตาคุดนั่นนี่คือปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเสียบนะครับ ก็ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ในนี้ก็จะมีนี่ครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ นี่ แป๊บ รูปเก็บไว้ก่อนนะ ดึงออกไปได้เลย ดึงปุ๊บแบตเตอรี่ก็ทำงานละ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาดึงเสร็จก็ต้อง on ตรงนี้ด้วยนะ off กับ on ด้วยนะ เห็นไหม on ปุ๊บแล้วก็ดึงมันออกไปเลย ชักมันออกไปปุ๊บ ทำงานแล้ว เราก็เสียบเห็นไหม ไฟวิ่งแล้ว เราก็เสียบ USB มาแล้ว เราเปิดเครื่อง on ตรงนี้ นี่ on ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมลองดูตัวปลั๊กไฟต้องดึงตรงนี้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูเสียงเขาก่อน เสียงอันไพเราะก่อน นี่เห็นไหม เมาส์ทำงานแล้ว เมาส์ไวมาก เห็นไหมที่ผมบอกว่าแต่ละอันเนี่ย แต่ละเครื่องเนี่ย เมาส์แต่ละประเภทแต่ละยี่ห้อ คีย์บอร์ดนะครับ เสียงจะไม่เหมือนกัน ดูความไว เนี่ยเสียงประมาณแบบนี้ครับ แล้วแต่คนชอบจริงนะ บางคนชอบเสียงแบบนี้ ผมมาชอบเสียงแบบนี้ มันย้อนยุคถึงคีย์บอร์ดรุ่นสมัย มันย้อนยุคถึงคีย์บอร์ดรุ่นสมัยเก่าๆนะ คีย์บอร์ดเก่าๆผมจะเป็นแบบนี้ คีย์แล้วเสียงมันดีนะครับแล้วก็ตัวนี้มีแท่นรองคุณไม่ต้องซื้อแท่นรองให้ละเพราะรองมือแบบนี้ได้องศามันได้ละมันจะมีสมัยก่อนจะเป็น Logitech จะเป็นแบบนี้นะ แบะสองข้างอะผมไม่ค่อยถนัดเด่นส่วนตัวผมไม่ถนัดจริงๆผมเคยมีบอร์ดหนึ่งนะสมัยก่อนแล้วก็ เรียบร้อยแล้วบริจาคมาหมดแล้วผมก็ ยังใช้ชอบคีย์บอร์ดสไตล์นี้เพราะว่ามันเป็น อยู่กับคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็กนะครับปกติสมัยก่อนจะเป็นนี้เนาะแยก2มือบี นะครับเป็นคีย์บอร์ดสลับเพราะว่าข้อมือจะหักแต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาใช้นิยมแบบนี้มากกว่ามีแท่นรองถ้าแท่นรองไม่พอนะผมก็ยังแนะนำว่า ซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อตัวนี้นะครับเป็นของ EGA ก็ได้นะครับ แท่นรองมือนะครับตัวนี้เป็น Wi-Pad ไว้รองมือแบบนี้แหละนี่ จะลองสูงกว่านี้เห็นไหมครับเนี่ยลองดูมือ มันจะพอดีแต่ตรงนี้ก็ถือว่าไฟใช้ได้แล้วเพราะระยะใกล้เพราะว่า Logitech เขาแบบดีมากแล้วราคาสินค้าตัวนี้ไม่แพงมี multifunction นะครับด้านบนนะครับอยู่ที่นี่แล้วตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด มาตรฐานนะครับ ถือว่าสวยเบาสวยนะผมพกพาได้แต่ว่าคงใช้บนแล้วก็สามารถยกปรับระดับด้านหลังได้นี่คือปรับระดับได้ให้มันสูงขึ้นนิดหนึ่งแบบนี้สะดวกกว่าถนัดกว่าเห็นไหมครับดูลักษณะมือความโค้งของมือนะเห็นไหมครับเขาจะเป็นแบบนี้ครับโอ้ยแผลเต็มมือเลยเนาะโอ้ยเรานี่ช่างก่อสร้างครับ ช่างไฟด้วยมันก็ประมาณแบบนี้นะก็ทำงานได้ นะ เราลองพูดถึงถามว่ามันดีหรือเปล่าผมก็ตอบว่าย่อมแต่ว่าของใหม่ย่อมดีของเก่า แต่เสียงนะผมจะให้ฟังเสียงผมเน้นนะแต่ละคีย์บอร์ดนะแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนบุคคลนะครับเนี่ยผมชอบสไตล์หนึ่ง คิดถึงสมัยก่อน ถ้าเจอคีย์บอร์ด IBM นะเห็นแล้วผมเดี๋ยวผมวันหลังผมจะไปหาโกดังผมคีย์บอร์ด IBM ให้โอ้เจ๋งมาก เสียงเพราะมาก เมาส์โอเคนะเราจับระดับนี้คือถือว่าใช้ได้ คือไม่หักมือไม่อะไรมากแล้วเต็มอุ้งมือมือผมนี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะนี่ เราจับนี้แล้วก็หมุนความเร็วของเมาส์ก็ใช้ได้นะเยอะดีเหมือนกันผมจำไม่ได้ว่ากี่พิกเซลนะมันจะมีตัวระบบพิกเซลเดี๋ยวผมดูให้ว่า เขาเขียนไว้มาว่ากี่มันเขียนเขาเขียนธรรมดานะครับขอโทษจริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับเพราะเขาไม่เขียนว่าเป็น กี่เขาเรียกความละเอียดเท่าไหร่นะเขา เดี๋ยวผมขอดูข้างใต้นิดนึงไม่เขียนนะ ลืมไปนะครับว่า Logitech นี้ของประเทศอะไร นี่ใครรู้นี่แจ้งเขียนไว้เลยนะครับนี่ Logitech นะครับผมจำได้ว่า Logitech เป็นของยุโรปนะครับ ผมจำไม่ได้จริงว่าเป็นของอะไรครับอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าของ Logitech เนี่ย Logitech ครับนะครับ แต่เอาว่าผมใช้แล้วผมใช้ถนัดตั้งแต่เด็กแล้ววะเพราะ นี่ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมจับนี่ผมถนัดมือผมเรียกว่าผมถนัดมือนะครับแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดที่ผมใช้ประจำคือคีย์บอร์ดยี่ห้อ Dell คีย์บอร์ด Dell ราคาไม่แรงครับแล้วก็ดีทนอึดทนครับนะครับก็คลิปนี้ผมก็จะจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะเพราะว่าเหตุที่ผมซื้อมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะคีย์บอร์ดผมพังแล้วคีย์บอร์ดนี้พังครับพังใช้จนคอมพังผมเปลี่ยนมาอันที่2เลยนะอันที่3ซื้อมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาแกะเครื่องแต่เดี๋ยวผมจะแกะจอให้นี่ไม่แกะจอ รีวิวเรื่องการแกะจอแล้วกันนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับให้ดูเบื้องต้นว่าของ Logitech เป็นนี้ราคาไม่แรงนะครับไม่ถึงพันนะครับ ราคาไม่ถึงพันมาพร้อมครบชุดนะครับแล้วก็พร้อมส่งถึงหน้าบ้านคุณเรียบร้อยเลยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ